ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP_ 789 Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงการทำนายความฝัน ผมว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะฝันเห็นอยู่ 3 เรื่องใหญ่ๆเป็นหลัก เรื่องแรกก็คือฝันเห็นคน ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่านะครับญาติพี่น้องนะครับ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ของเรา ก็มีโอกาสที่คุณจะฝันถึงท่านเหล่านี้นะครับ บางคนอาจจะฝันในเรื่องของสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นม้างูนะครับ นกไก่สุนัขแมวแล้วแต่นะครับ แต่บางคนก็ฝันเห็นสิ่งของนะครับ สิ่งของก็มีเยอะแยะมากมายหลายล้านอย่างเลยทีเดียว ฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของการฝันถึงโคมไฟ อยากจะรู้ว่าฝันถึงโคมไฟแล้วเนี่ยมันจะมีรางดีรางร้าย หรือจะมีเลขมงคลเลขความฝันที่ฝันถึงโคมไฟนี้อย่างไรบ้าง ฉะนั้นเรามาติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ หากคุณฝันเห็นโคมไฟ นั่นแปลว่าคุณจะพบกับญาติผู้ใหญ่ จะพบกับญาติผู้ใหญ่โดยบังเอิญ หรือว่าตั้งใจที่จะไปพบญาติผู้ใหญ่ หรือมีโอกาสที่เราจะได้เจอกับญาติผู้ใหญ่ของเรา ไม่ว่าจะเป็นญาติฝ่ายเราหรือญาติฝ่ายคู่ชีวิตของเราหรือฝ่ายแฟนเราก็ได้ มันมีโอกาสที่ช่วงนี้จะได้พบกัน แต่การพบปะมันอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น ถ้าคุณไปพบปะคุณพ่อคุณแม่นะครับ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของพินัยกรรมมรดก ที่ดินเงินประกันชีวิต หรือเงินฌาปนกิจอะไรต่างๆ ซึ่งคุณอาจจะต้องเข้าไปมีส่วนที่จะต้องร่วมตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ถ้ามองเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่แล้วเนี่ยมันต้องมีเหตุแหละที่เราจะต้องจรลีไปพบไปเจอ แต่ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพของตัวเราเองก็ได้ อาจจะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือไม่สบาย หรืออาจจะมีอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเรานะครับ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เพราะว่าดูแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น บางทีเราอาจจะขับรถขับลา แล้วคู่กรณีอาจจะมาชนเรา หรือเราทำอะไรก็แล้วแต่ในครัวอาจจะมีดบงมีดบาดลื่นล้มหกล้มในห้องน้ำเชื่อมั่นว่าปัญหาเรื่องของเคราะห์เรื่องอุบัติเหตุก็มีโอกาส หรืออาจจะมีโรคประจำตัวที่เคยเป็นมาแล้วแล้วรักษาหายไปละ แต่อยู่ดีๆกลับมาเป็นเอกหรือพบ โรคใหม่สุขภาพที่เจอใหม่ก็ได้ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพไว้ด้วย แต่ถ้าคุณจะได้เดินทางไกลเพื่อจะไปพบปะญาติหรือพบปะคนสำคัญในครอบครัวก็ถือว่าการเดินทางในครั้งนี้ปลอดภัยดี ไม่น่าจะมีอุปสรรคอุบัติเหตุหรือเคราะห์อะไรที่มันร้ายแรงแต่อย่างใด ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะเรามาโฟกัสในเรื่องของความรักดูบ้าง ถ้าคุณฝันเห็นโคมไฟแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของความรักไม่ดีเลย ถ้าคุณมีครอบครัวหรือมีแฟน มีคู่ชีวิตอยู่คบกันอยู่หรือใช้ชีวิตร่วมกันมาในระดับหนึ่งแล้ว ปัญหา อาจจะเกิดการขัดแย้งกัน เช่น ทะเลาะกัน หรือมีความไม่ลงรอยกัน หรือมีเรื่องระแวง มีเรื่องผิดอกผิดใจกันนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังมีปากมีเสียงกับคนรักของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีมันก็กลับมาเป็นประเด็นเป็นเรื่องเป็นราวได้ ฉะนั้นถ้าคุณมีคู่ชีวิตหรือมีแฟนก็ต้องนิ่งเงียบแล้วก็อย่าไป เยอะแยะมากมายอะไรก็เอาหูไปนาวตาไปไล่เงียบๆไปบ้าง ฟังหูทวนลมไปบ้างปัญหาเรื่องของความรักมันก็จะค่อยๆหมดสิ้นไปนะครับ ก็ขอฝากเอาไว้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเงินก็ต้องบอกก่อนว่าคุณมีโอกาสที่จะต้องเสียเงินก้อนใหญ่ หรืออย่างน้อยมีโอกาสที่จะต้องมีรายจ่ายมากขึ้น รายได้อาจจะเท่าเดิมแต่รายจ่ายมันมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แล้วบางทีรายจ่ายตรงนี้ คุณอาจจะไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้วางแผนเอาไว้ มันเป็นรายจ่ายเฉพาะกิจหรือมีการจ่าย ล่วงหน้าหรือมีการจ่ายที่ อยู่ในเรื่องที่เราไม่ได้แพลนเอาไว้ ไม่ได้คิดเอาไว้ ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินที่จะต้อง ใช้จ่ายมากขึ้น หรือไม่ก็การเงินอาจจะมีการสูญเสียหรือสูญหายก็ได้ เช่นเราอาจจะฝากแบงก์ฝากธนาคารเอาไว้นะครับ แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเรามีความจำเป็นที่จะต้องไปเบิกไปถอน หลังจากถอนมาแล้วอ่ะเราแวะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั้นเจอมิจฉาชีพมาเอาเงินในกระเป๋าเราหรือมาหยิบเงินในกระเป๋าเราไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนที่เรา ไม่ค่อยระมัดระวัง มันก็มีโอกาสที่จะสูญหายเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรืออยู่ดีๆมีคนหยิบกระเป๋าสตางค์ของเราไปนะครับไม่รู้ว่าหยิบไปเมื่อไหร่ก็ต้องระมัดระวังด้วยผมเห็นหน้าข่าวนะครับหนังสือพิมพ์หรือหน้าข่าวทางทีวีบางคนมีเงินฝากในแบงก์แต่ว่าไม่ได้อัปเดตอยู่ตลอดเวลามันเลยกลายเป็นว่าไอ้เงินที่เราฝากอยู่เนี่ยมันมีคนบางคนหรือเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยที่จะเบิกถอนเอาเงินเราปลอมแปลงเอกสารปลอมแปลงลายเซ็นที่จะเอาเงินจากในบัญชีเราไปหมุนไปใช้ผมก็เห็นข่าวตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะฉะนั้นหากคุณฝันเห็นโคมไฟก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ไว้ให้ดีมิฉะนั้นแล้วก็จะเกิดปัญหาตามมาในภายหลังนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการงานดูบ้างหากคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนในช่วงนี้หากฝันเห็นโคมไฟก็ต้องระมัดระวังว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องานเช่นทำงานแล้วมีข้อผิดพลาดทำงานแล้วเจอผู้ใหญ่หรือเจอหัวหน้าเราคอมเพลนเรานะครับดุด่าว่ากล่าวเราจนตัวของเราเองเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจก็อาจจะลาออกไปหรือไม่ก็เราเป็นคนที่มีความอดทนสูงแล้วยิ่งภาวะบ้านเมืองมันอาจจะไม่ดีด้วยพยายามที่จะกอดแน่นๆเพราะว่าถ้าตกงานไปไม่รู้จะหางานใหม่ได้หรือเปล่าแต่ฟ้าผ่านะครับบางทีองค์กรที่คุณทำงานอยู่เขาให้คุณออกกระทันหันเพราะว่าด้วยเหตุผลองค์กรไปไม่ได้องค์กรต้องยุบต้องปิดตัวลงมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องแบบนี้หรืออยู่ดีๆคุณอาจจะทำงานแล้ว มีข้อผิดพลาดโดนคอมเพลนเยอะแล้วไม่ผ่านโปรก็ได้นะครับก็อาจจะทำให้คุณต้องออกจากงานต้องไปหางานใหม่ฉะนั้นปัญหาเรื่องของเนื้องานในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนก็ต้อง พยายามสตริกในเรื่องของเนื้องานไว้ให้ดีอย่าให้มีข้อผิดพลาดใดๆเลยเพราะว่าถ้าฝันเห็นโคมไฟแล้วอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องานก็เป็นได้นะครับฉะนั้นรายละเอียดตรงนี้ฝันเห็นโคมไฟผมฝากเอาไว้แต่อีกหนึ่งจุดก็คือ การทำนายความฝันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขว่าถ้าคุณฝันเห็นโคมไฟแล้วจะตีเป็นตัวเลขเลขอะไรได้บ้างผมก็วิเคราะห์ไว้มีเลขอยู่3ตัวอยู่3ชุดแล้วก็มีเลข2ตัวอยู่3ชุดฉะนั้นเรามาวิเคราะห์กันว่าถ้าฝันเห็นโคมไฟแล้วเลขท้าย3ตัวมีอะไรบ้างชุดแรกก็คือเลข3 4 7 3 4 7นะครับชุดที่2ก็คือเลข2 2 7 2 2 7นะครับเลขชุดที่3ก็คือเลข2 4 9 2 4 9เลขท้าย3ตัวผ่านไปแล้วนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเลขท้าย2ตัวดูบ้างก็มีอยู่3ชุดดังนี้ครับชุดแรกก็คือเลข6 4 6 4นะครับเลขชุดที่2ก็คือเลข8 1 8 1เลขชุดที่3ก็คือเลข4 9 4 9ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้และก็เลข ทำนายความฝันเดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านท้ายของคลิปนี้เผื่อท่านฟังแล้วจดรายละเอียดไม่ทันผมก็จะได้แปะไว้ด้านท้ายคลิปของคลิปนี้นะครับเผื่อท่านจะเอาไปจับคู่หรือเอาไป ผสมผสานกับเลขที่คุณได้มาก็อาจจะเกิด เลขที่ดีสำหรับตัวของคุณก็ขอให้มีโชคมีลาภจากการทำนายความฝันของผมในครั้งนี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลขนะครับ 0957050163 ID Line HOROVIP_789 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ